ก็สวัสดีนะครับ ก็เป็นคู่ที่ทุกคนรอคอยเนาะ <laughs> ก็เป็นอาจารย์ท่านกัญญาพัฒน์นะก็รู้จักกันเนาะสนุก เล่นสนุกครับอาจารย์คนนี้นะครับ เคยปราบเซียนมาหลายคนแล้วนะครับ อาจารย์คนนี้ <laughs> ตรงนี้เราก็เป็นโจรเต็มรูปอาจารย์ก็รู้นะครับ <coughs> ตรงนี้เราพุ่งเข้าไปนะครับ เสียบตรงกลางแล้วก็ต่อ3นะฮะรูปนี้ก็เสมอนะครับ อาจารย์ก็รู้ผมก็รู้ พอจะรู้แต้มกันนะ <laughs> ตรงนี้เราไม่เบียดนะ เรากินฟรีดีกว่า แล้วค่อยไปเส้นเอานะฮะ เอากำไรก่อนเพื่อไปเส้นข้างหน้านะครับ โอเค ตรงนี้ถ้าเราไม่เส้นแพ้นะครับ ต้องเส้นอย่างเดียวนะครับ หลบนะฮะ ทีนี้ก็ ต่างคนต่างขึ้นฮอตนะฮะ เสมอกันนะฮะ โอเค สวยงามครับ ก็ <coughs> เดินไปวนไปวนมาอาจารย์เขาก็ต่อแล้วก็ขึ้นฮอตอีกตัวหนึ่งก็ น่าจะเสมอนะครับ โอเค <coughs> สวยงามครับแต้มนี้นะครับ เอามาดูกระดานที่2กันนะครับ เพื่อนๆ ก็เป็นโจรเปิดหลังนะครับ โอ้อาจารย์คนนี้รับโจรเก่งมากนะครับ <laughs> ผมมาขึ้นแบบนี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะขึ้นเป็นทรงดาวนะครับ แต้มนี้ก็เสมอนะครับ ไป อาจารย์มุดเข้ามาเรา ดีดออกอาจารย์ก็ตี2ลงมา ทำให้อาจารย์ฟรี1ลูกนะฮะแต่ก็ไม่แพ้นะครับเสมอนะฮะ โอเคหลบนะฮะ แล้วก็เปิดกิน <laughs> ตรงนี้ถ้าอาจารย์ เดี๋ยวนะครับ ตรงนี้โอเค ตรงนี้เราเปิดกินนะ ถ้าอาจารย์เข้าฮอตเนี่ยอาจารย์แพ้นะ ถ้าเข้าฮอตปุ๊บเราก็จะเข้ากินทีนี้ลูกเราเยอะกว่านะครับ เพราะงั้นอาจารย์ก็ต้องต่อแบบนี้นะครับ 2-2 นะ ดูเหมือนจะเสียเปรียบนะ <laughs> อาจารย์กิน2แล้วก็เข้าฮอตนะฮะตรงนี้ โอเค ตรงนี้ถ้าอาจารย์ขึ้นมากันนี่แพ้นะครับ30 26มากันลูกเราไว้นี่แพ้นะครับ <laughs> เพราะงั้นอาจารย์ก็ต้องเข้าฮอตนะฮะ อาจารย์ต้องเข้าฮอตนะเข้ากินเราก็เข้าฮอต ทีนี้ก็เสมอกันแล้วนะครับ นี่ตรงนี้ก็ เดินวนไปวนมาแถวนี้นะครับ อาจารย์เดินเบี้ยก็ไม่ได้ ผมเดินเบี้ยก็เสมอ เราเดินเบี้ยไปก็เสมอนะครับ เพราะงั้นก็ไม่ต้องเดินนะ <laughs> วนไปวนมาแบบนี้นะครับ โอเค สวยงามครับแต้มนี้ก็ไม่มีผลแพ้ชนะนะครับ ก็เสมอกันนะ ล้อกันไปล้อกันมาอาจารย์คงไม่เดินแล้วแหละเบี้ยถ้าอาจารย์เดินเบี้ยนี่โอกาสแพ้สูงเลยนะครับ โอเคขอบคุณครับ เอามาดูสักกระดานหนึ่งนะครับ กระดานแรกแพ้แบบน่าเสียดาย เป็นลูกประมาทของเรา แต่ว่ากระดานที่2ไปกองโจรครับ <laughs> เราไม่สนโลกนะ เพราะว่าไปตรงกลางก็โดนตัดหน้านะ เราไปแบบนี้ดีกว่า ตัดหน้าแล้วมันจะเสมอง่าย เอาแบบนี้แหละ เป็นอีห้อยนะฮะ เข้ากินแล้วก็เข้ากินอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้เราทิ้งร่มนะ มีแผนว่าจะทิ้งร่ม เรียบร้อย ทิ้งร่มเรียบร้อยนะฮะ ให้เขากินเนาะ ไม่งั้นจะโดน2 แล้วก็เข้าฮอตอีกตัวหนึ่ง ทีนี้อาจารย์ก็วนไปวนมานะฮะ ดูว่าจะรอดไหมนะครับ กินนะฮะ ทีนี้ก็ได้เปรียบแล้วนะครับ ต้องไล่ตัวนี้ก่อนนะ ไม่งั้นเขาจะต่อฮอตตัวที่2เรานะ ทีนี้ก็เข้าฮอตได้เนาะ โอเค เรียบร้อยครับ ก็สวัสดีนะครับ มาดูแต้มสวยๆจากหมากกองโจรนะครับ เล่นกันเลยนะครับ ก็กระดานแรกก็เสมอกันเนาะ เป็นรูปที่ผมเล่น ประจำเนาะ ที่เขาจะเอากองโจรหลังรับกองโจรก่อน ซึ่งเราไม่ยอมนะ <laughs> เขากินเราอุดไว้ ตรงนี้ถ้าเขาก็ต้องต่อนะ และเราให้เขากินฟรี <coughs> ไปฮอตนะครับ โอเค ตรงนี้ถ้าเราเข้าฮอตหมายเลข2นี่ก็เสียฟรีนะครับ ทั้งฮอตทั้งเบี้ยนะครับ ตรงนี้เขา กินแบบนี้ดีกว่าเนาะ ก็ชนะกันไปนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาดูสัก2กระดานกับเพื่อนๆ โอ้ แต้มนี้สวยงามนะครับ เป็นการแก้เกมนะ ฝั่งเขานี่ขึ้นตัวยากนะครับ ยากทุกกระดานนั่นแหละ อาจารย์เขาเป็นระดับเซียนเนาะ แต้มนี้เราเปิดอย่างนี้เลยนะครับ โอ้ เขาเล่นพุ่งหัว พุ่ง7มา เราก็กินนะ แล้วก็กินอีก ทีนี้เขาจะทำยังไง ก็ต้องอุดเนาะ ประเด็นอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราต่อ2แพ้นะครับ ต่อ5ไป9 แล้วก็10 15นี่แพ้เนาะ อย่าไปทำนะครับ ก็ผมก็รู้ว่าแพ้เราก็ต้องเลี่ยงเอานะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เส้นก่อนแล้วก็เข้ากินเนาะไม่งั้นจะโดนสามเนี่ยอาจารย์เขารู้ไหมเอ้ยเหลี่ยมจริงๆเลยอาจารย์คนนี้ หัวเจอหลายกระดานนั่นแหละอาจารย์คนนี้ ทีนี้แหละบันเทิงมันอยู่ตรงนี้เลยนะครับ รับประทานแล้วก็มาเฝ้า ตรงนี้แหละไม่ไปไหนละ อาจารย์ก็ต้องเส้น เปิดให้อาจารย์เข้าฮอตแล้วก็ไปอีกตัวหนึ่งทีนี้อาจารย์ไม่มีตาเดินก็ต้อง เข้าฮอต ทำ <coughs> ให้เราได้เปรียบหนึ่งลูกนะครับ เข้าฮอตอีกตัวหนึ่งนะครับก็เดินดีๆเด้อมันมีโอกาสเสมอนะ เข้าไปเฝ้าไอ้ตรงนั้นน่ะ โอเคก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับ
เป็นยาแก้
มาดูกระดานที่2กันเพื่อนๆ แต้มนี้อาจารย์ก็เล่นแต้มยากอีกนะครับก็คือ3ตัวเรียง
กินไหมลูก
เราเปิดเป็น
ไม่มี
นั่น3ตัวเรียงมาแล้วเราเปิดเป็นอาจารย์สืบนะฮะกองโจรอาจารย์สืบต่อขึ้นไปเลย
ครูฝนอยู่ไหนอะลูก
แล้วก็ เตรียมเสียบเข้าไป
ครูฝนใช่ไหมที่ยังไม่
รับประทานก่อนตรงนี้เราออกตัวล่างเนาะ
ครูอะไร
ไป อันนี้
เอมาแล้ว
มาถึง ตรงนี้นี่ฝั่งเรานี่ทะลุฮอตอยู่แล้วนะครับ
กา
ก็ฝั่งเขาก็ถ้าเขาต่อลงมาเราก็ทะลุฮอตเหมือนกันเนาะ
อ๋อแล้วครูเอกกันกี่คน
โอเค
ครูเอกกัน
แต่ถ้าเขา เดี๋ยว ลากใครเดินเนี่ย ตรงนี้ถ้าเขาต่อเราก็ทะลุฮอตเหมือนกัน
สามคน
ทะลุฮอตหมดฮะแต้มนี้ก็ต่างคนต่างเข้าฮอต
อ๋อก็ไปตรงนั้นเลย
แต่เราขอต่อนะ ไม่ขอเบียด ถ้าเบียดแล้วมันจะเล่นยากหรือเปล่าไม่รู้ผมมีลางสังหรณ์ไม่ค่อยดี ตรงนี้เรากินก่อนนะเพราะว่าถ้า
ทำไมติดใจเรื่องครูเอกเหรอ
เดี๋ยวตรงนี้เขาฮอตไม่ได้นะ
ครูเอกเหรอเดี๋ยวฝากไปกับครูเอกเลยถ้าติดใจ
ตรงนี้เขาเข้าฮอตเราเส้น2ตัวเลยนะน่าจะกักอยู่พอดีเนาะ แต่ถ้าเขาไม่ เข้าฮอตเราก็ทำแบบนี้เนาะ เขาเดินตัวบนมา ตรงเนี้ย แล้วก็ฮอตป๊อปเขาเข้าฮอตเดี๋ยวกับเราเส้นเลยเนาะ เขาคงรู้แหละเราเส้น2ตัวเราก็ไม่แพ้นะครับ เพราะงั้นเขาก็รู้เขาก็เลยเดินตัวนี้มาก็เลยโดนกิน ก็ไม่มีตาเดินเนาะก็ต้องยอมแพ้นะครับโอเคสวยงามครับขอบคุณครับ สวัสดีครับมาดูโจรเสี่ยงกันเนาะอันนี้โดนบังคับให้เล่นโจรเสี่ยง เล่นยังไง ผมเคยเห็นนะ ในคลิปอาจารย์ไม่แน่ใจอาจารย์ต้องหรือเปล่าหรือว่า อาจารย์ เสี่ยงเด้งเล่นนะอันนี้เป็นโจรเสี่ยงนะครับ <coughs> เขาเดินถูกด้วยเนาะ ลำบากแล้ว
Kalau tukเลยเนาะ
เขากิน นี่แน่
โอ้ลืมบอก
เขาอุด
โอ้
ไปอุดเหมือนกัน นี่ได้กินสอง
อ๋ออยู่อะไปหอกินนี่ละเดี๋ยว
หลบ ต่อขึ้นไปนะครับได้เปรียบนะฮะสองตัว ให้เขากินนะเราขึ้นฮอตสองตัวนะครับ
Apa? Itu lima kok.
โอเคเรียบร้อยครับ กระดานแรก เป็นของเราขอบคุณครับ ก็สวัสดีนะครับมาดูหมากตึงๆสักสองกระดานนะครับก็เป็นรูปเสมอกันเนาะ ก็ให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวนะครับ อันนี้เราเปิดเป็นกองโจรนะครับอาจารย์เขาก็เป็นมาตรฐานนะครับน่าจะมาตรฐานนั่นแหละ ใช่แน่นอนครับมาตรฐาน เราก็ขึ้นตรงนี้อาจารย์เสียบเข้ามาก็ตรงนี้ เราก็ต้องต่อนะครับ เอาแล้วก็ขึ้นไปหมายเลข9ชิดมุมก่อนนะชิดในก่อน ทีนี้เราก็ขึ้นตัวนี้ดูเขาจะเดินตัวไหนก็เข้าไปนะครับก็ รูปนี้ก็เป็นรูปที่เสมอนะครับ ก็ฮอตเบสก็เดินประมาณนี้นะครับเราต้องฆ่าฮอตก่อนนะ <laughs> ไม่งั้นก็ลำบากนะครับ โอเคสวยงามนะครับ ก็ กินก่อนหนึ่งลูกนะฮะอาจารย์ก็ให้กินเนาะถ้าไม่ให้กินก็ เราก็ตามกินจนได้แหละลูกเมื่อกี้นะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับเดินไปเดินมาก็เสมอนะครับ โอเคสวยงามครับ ทีนี้มาดูกระดานที่2กันนะครับเพื่อนๆไปเดินกันเลยครับ ก็เป็นโจรเปิดก่อนนะครับ ก็ยังเป็นรูปเสมออยู่อาจารย์ก็ 2,000 กว่าเนาะ <laughs> ก็ไม่น่าจะง่ายนะครับสำหรับกองโจรนะครับ ตรงนี้เราเป็นโจร5แต้มนะครับก็เป็นรูปเสมอนะครับ ก็ออกตรงนี้นะครับตรงนี้เล่นได้หลายแบบนะครับ23ไป18ก็ได้เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เล่นได้หลายแบบนะครับก็23ไป18ก็เสมอนะครับ23ไป18นี่เสมอนะครับ ก็ต้องพุ่งหัวลงมาเราก็ต่อ33ก็เสมอได้นะครับ หรือเราจะเล่นแบบนี้นะครับก็ออกหางก่อนนะ ออกหางก่อนก็ เขาเดินลูกไหน นะถ้าเขาเดินยกหางมา3ไป8แล้วก็27ไป24เตรียมต่อนะครับก็ประมาณนี้แหละ แต่ว่าถ้าเซียนจริงๆเขาจะเล่นลูกง่ายๆก็10ไป14นี่ก็เสมอง่ายเหมือนกันเนาะมาดูกันนะ10ไป14เราก็ต่อ33เหมือนกันเนาะ นี่นะเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เรายังมีแต้มหลอกนะครับก็ดูดีๆนะครับนี่เลยเห็นไหม เราก็กินนะฮะเขาก็ต้องเข้าฮอตกินเนาะ โอเค ทีนี้เราก็หลบสิครับรออะไรเขาก็ตามกินเนาะ ตรงนี้ก็ทำได้หลายแบบนะฝั่งเขานะ ฝั่งเขาจะขึ้นมากันก่อนก็ได้เนาะ ไม่แทรกกินตรงนี้นะครับเดี๋ยวตรงนี้ เขาจะขึ้นมากันก่อนก็ได้นะครับก็เสมอเหมือนกันเนาะ3ไป7นี่ก็เสมอแล้วก็ต้องเส้นแล้วก็ไปกินตูด นะ ก็เสมอได้หลายรูปเลยนะครับก็ไม่น่าจะแพ้นะครับแต้มนี้ เขาไล่กินนะไล่กินแล้วก็ไปนะครับถ้าไล่กินอีกทีเราต่อนะ <laughs> เขาก็ต้องเอาเบี้ยนะครับมากินเนาะเอาเบี้ยมากินไม่งั้นเราต่อเข้าฮอต2ตัวนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้นะครับเราก็ไม่มีวิธีเดินนะ <laughs> ไม่มีลูกเดินก็ต้องกินคนละลูกนะครับ โอเคสวยงามครับ ทีนี้ก็เสมอกันแล้วนะครับ <laughs> แต่อย่าเผลอนะ <laughs> ถ้าเผลอฮอตมองเท่งนะครับ ตรงนี้ก็เสมอกันไปนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ เดินไปเดินมาวนไปวนมาก็เสมอกันนะครับโอเคครับขอบคุณครับ ก็สวัสดีนะครับมาดูสักหนึ่งกระดานนะครับก็เป็นแต้ม กองโจรนะครับ ก็อาจารย์ 2,000 กว่าก็น่าจะตึงพอสมควรนะครับ อาจารย์ขึ้นรูปอีโต้แล้วก็น่าจะแปลงเป็นสามเหลี่ยมสูงนะฮะอย่างที่เราคาดไว้นะครับมันก็คล้ายๆกับ มาตรฐานนั่นแหละเล่นคล้ายๆกันเนาะต่อขึ้นไปนะครับ เขาไม่มีวิธีทำเขาก็ต้องกินเราก็ต่อขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เดินเข้าฮอตนะ มาถึงตรงนี้นะครับเดี๋ยวตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถ้าเข้าฮอตก็จะโดนต่อ2นะครับต่อ2ต่อ3เนาะ ถ้าเขากินกับฮอตก่อนก็เนี่ยถ้าเขาเข้าฮอตก็26ไป23ก็จะโดนต่อ3หรือเปล่าเนาะ เขาคงไม่กินหรอกมั้งเนาะ <laughs> แล้วก็พูดไปอย่างนั้นแหละ เราจะเดินไปไหนล่ะ ใช่ไหมเราไม่มีตาเดินเนาะ ก็ แต่ว่ามันไม่แพ้อยู่แล้วนะครับต่อลงไปก็กิน3เนาะ แต่ จะเป็น เราก็ต้องเดิน20ไป16ให้เขากิน2แล้วก็มากดกินหมายเลข6อีกครั้งหนึ่งอ่ะ น่าจะชนะได้นะครับประมาณนี้นะครับ แต่คงไม่แพ้แล้วนะครับ ทีนี้อาจารย์ไม่เข้าฮอตนะฮะอาจารย์ทำท่าจะฆ่าฮอตเรานะเราไปอุดนี่มันไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ สู้เราออกไปดีกว่าเนาะ <laughs> ออกมาตานี้นะฮะถ้าเขาเข้าฮอตเราก็ เราก็ทำไงดีอ่ะก็หลบอะเนาะหรือว่าต่อคนละลูกสองลูกนะ คงไม่แพ้นะครับ ทีนี้อาจารย์ไม่เข้าฮอตนะอาจารย์เข้าฮอต ผมทำไงละจำไม่ได้อุดไว้ <laughs> แล้วก็หลบ <laughs> ตัวนี้ก็กิน2โซเดียมคอมเรียบร้อยเลยนะครับนี่ อาจารย์ก็ยังไม่ยอมแพ้เนาะโอเค กินแล้วก็อุดไว้นะครับถึงตรงนี้อาจารย์ก็ยอมแพ้ไปนะครับขอบคุณครับ สวัสดีนะครับมาดูแต้มกองโจรสวยๆนะครับเดินกันเลย ไป เราเปิดเป็นกองโจรนะครับ <laughs> ให้คู่ต่อสู้แก้เอานะฮะเราไม่แก้ของเขานะ <laughs> เราเปิดแบบไม่สนโลกนะครับตรงนี้เขาขึ้นเป็นกึ่ง3ตัวเรียงนะ แล้วก็แปลงเป็น สามเหลี่ยมสูงแบบนี้ไม่ดีนะครับฝั่งนู้นนะฮะ อุดไว้นะครับแล้วก็ พร้อม ต่อ3โซเดียมคอมเข้าฮอตนะฮะ แล้วก็มองเท่ง เรียบร้อยเลยนะครับมองเท่งเรียบร้อยนะครับแต่ก็ได้เปรียบนะฮะเรื่องเบี้ยแล้วก็จ่อฮอตอีกครั้งหนึ่งนะฮะจะกินเราก็อุดไว้นะครับ แล้วก็เข้าฮอตนะฮะ แล้วก็มาไล่กินตัวนี้นะครับ ก็ต่อ2ก็ จบเลยนะครับตัวนี้จริงๆก็ไม่ต้องต่อ2ก็ได้นะครับก็มาอุดฮอตไว้นะฮะ ฮอตเขาก็เดินอยู่4กับ8นี่แหละแล้วก็เราก็ขึ้นฮอตอีก 2-3 ตัวได้สบายๆนะครับโอเคขอบคุณครับ